ขนมโอโตริ ทั้งหมด 16 กล่อง จากงาน สห ไรฟู้ดแฟร์สักอย่างนี่แหละ สหพัฒน์ แฟร์ ที่ไบเทคบางนา คือแล้วแต่เราจะได้เต็นท์ มาเป็นของแถม นี่จะดูของเล่นกัน เอากล่องแรกมาแกะดูก่อนครับกล่อง ที่หนึ่ง ของวันนี้ ทยอยแกะวันละกล่อง รอบแรกจะได้อะไรบ้าง โอ้ยกล่องขาดเลย อันนี้ รสซีฟู้ดย่างสาหร่ายรสนี้น่าจะอร่อย แล้วค่อยกินแกะก่อน นะครับ หนึ่งกล่องมี12ซอง กล่องที่หนึ่งเหรียญที่หนึ่งอ๋อเหรียญที่หนึ่งก็สีทองเลยครับขอบทองเลย เหรียญทอง เป็น โงกุล นะครับ เหรียญที่หนึ่ง แล้วก็เหรียญที่สอง แกะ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  เราจะได้เหรียญดราก้อนบอลหรือเปล่า สีทองอีกละ ออกง่ายจัง หมายเลข16อันนี้มีกล่องให้เปิดเล่นสนุกทั้งวันเลย ห่อที่สาม ถูกมากนะครับกล่องโหลหนึ่ง50 บาท ตกซองไม่ถึง5 บาท แล้วของเล่นที่แถมก็ เป็นเหรียญโลหะ ไปโกหัง แล้วก็ ห่อที่สี่ ที่สี่ อ๋อ เบจิต้า เหรียญธรรมดา ห่อที่ห้า จอมมารบู ห่อที่หก นี่ยังไม่มีของแร่ๆหลุดมาเลยนะวะ ได้เหรียญดราก้อนบอลสักเหรียญ คุณลุงปิกโกโล หกซองผ่านไป ซองที่เจ็ด เซล เหรียญธรรมดาเซล ห่อที่แปด เป็นเหรียญธรรมดาอยู่ ห่อที่เก้า ห่อที่10ดาบูรา ก็ห่อที่11ของกล่องนี้ สีทอง เหรียญทองสามเหลี่ยมสำหรับกล่องนี้ หมายเลข17ห่อสุดท้ายของกล่องนี้นะครับ ร้อย ท้ายของห่อ อ้าวตัดผิดด้าน เหรียญทองล้วนๆเลยไม่มีเหรียญเงินมิสเตอร์ซาตาน จบสำหรับกล่องนี้ ครับ แดก81ถึง เครื่องหมายคำถามคือเป็นเหรียญที่หายาก มั้ง